สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแกะกล่องเป็นเป็นโมดูลเอ่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการวัดนะครับ ก็เป็น อี เอส อาร์ meter อ่าวัดค่าได้หลายแบบเลย <coughs> เป็น อี เอส อาร์ meter ที่เป็นงาน ดี ไอ วาย นะครับ สั่งจากจีนมาอีกแล้วนะครับ ราคาไม่แพงประมาณ สิบสี่ ดอลลาร์ สิบห้า ดอลลาร์นะครับ อันนี้น่าจะใช่แล้วครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล้องดูเลยนะครับ เป็น ATmega สามสองแปด ดี ไอ วาย นะครับ เป็น อี เอส อาร์ meter วัด อาร์ ซี แอล นะครับ ไดโอด แล้วก็นั่นแหละครับ อี เอส อาร์ นะครับ แกะนะครับ แกะมาเจอดินโดนะฮะ โอเคนะครับอ่าจออิเล็กทรอนิกส์นี่ volume ครับ เอาไว้ใส่หมุนหมุน เคสอะคริลิกนะครับ หมดละ ไม่แพงครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ สิบสี่ ดอลลาร์ ก็มีมิเตอร์ได้ตัวหนึ่งเลยครับ พี ซี บี ครับ ลงอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี มาให้แล้วนะฮะครับ ก็เป็น R คู่มือไม่มีนะครับ คู่มือไม่มี คิดว่าน่าจะง่าย ไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะครับ โอเค หมดละปึ๊บ ปึ๊บ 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 จอ เทคทูนนี่ก็คุ้มแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็ มีอะไรบ้าง ATmega สามสองแปด ตัวเก็บประจุ น็อต จอ ร้อนถ่าน ซ็อกเก็ต ไอ ซี คริสตัล ปั๊บปั๊บปั๊บ ทรานซิสเตอร์ หมดแล้วครับ ก็มีเท่านี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเราไปประกอบ test กันเลยดีกว่า อันนี้เป็น อี เอส อาร์ วัดอะไรได้บ้างเนี่ย วัดทรานซิสเตอร์ วัดความถี่ วัดพันวิทย์มอส กำเนิดพันวิทย์มอสก็ได้ มี อี เอส อาร์ สำหรับวัด C นะครับ อ่า มีการวัดตัวเก็บประจุ วัดขดลวด วัดนู่นนี่นั่นมากมายเลย ใช้ เอ่อ แบต ถ่านนะครับ ถ่านเก้าโวลต์ ครับ โอเค โดยรวมก็คุ้มนะครับ สิบสี่ ดอลลาร์ เอ่อ เอาไว้ เอาไว้เล่นประกอบเครื่องเสียงเล่นนะครับ ไว้วัดอุปกรณ์ หรือไม่ก็วัด โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งมิเตอร์นะครับ ก็คือจิ้มจิ้มจิ้มวัดเลย ก่อนจะประกอบ เอาไว้ test นะครับ คร่าวๆ โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับ เมื่อเราประกอบแล้วนะครับ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ นะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาดูกันนะครับ ว่าการใช้งานยังไง นะครับ ก็ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ ขั้วด้านบนนี้เป็นขั้ว Input นะครับ เอาไว้วัด Frequency นะครับ ส่วนด้านล่างนี้เป็น เป็นวัดโวลต์นะครับ ตัวนี้เป็น Output นะครับ Mid Mod นะครับ อ่า หรือเป็นพวก function gen นะครับ Output function gen ตัวนี้เป็นปุ่มนะครับ กดได้เป็น encoder นะครับ แล้วก็หมุนซ้ายขวานะครับ ตัวนี้ก็มี Text Tool นะครับ ส่วนสามตรงนี้แพดนี้สามารถบัดกรีเพื่อต่อปากคลิปได้ด้วยนะครับผม อ่า นะครับ ด้านข้างนี้ก็มีแจ็คนะครับ ดี ซี นะครับ แต่ตอนนี้ผมใส่แบตเตอรี่เก้าโวลต์ไว้ท่านนะครับ ท่านเก้าโวลต์นะครับ อ่า นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เมื่อเปิดหน้าจอก็กดหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะบอกแบบนี้นะครับ แบตเท่าไหร่นะครับ เมื่อเราเปิดหน้าจอปุ๊บมันจะทำการ test ทันทีเลยนะครับ ไม่รู้เห็นเปล่านะครับ เมื่อเปิดหน้าจอปุ๊บมันจะทำการ test ทันทีเลยว่าเรามีอะไรต่อไหมนะครับ ถ้าเราไม่ได้ต่อไว้มันก็จะปิดทันทีนะครับ ทีนี้เนี่ยที่ในการต่อเนี่ยก็จะมีประมาณว่ามันจะมีเขียนไว้หนึ่ง สอง สามครับ สามแถวแรกเนี่ยคือขาหนึ่ง อันกลางคือขาสอง และก็สามช่องสุดท้ายคือขาสามนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ไดโอดไว้นะครับ อันนี้คือกรณีวัด auto นะครับ ใส่ไดโอดไว้ตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดปุ๊บมันทำการ บอกไฟที่เราจ่ายเข้าไปนะครับ จากนั้นก็ทำการ test ทันทีอัตโนมัติเลย มันก็จะบอกทันทีเลยครับว่า หนึ่งนะครับ ขาหนึ่งเป็นเป็นเคสคาโทดนะครับ ขาสามเป็นอโนดนะครับ อ่านะครับ มันก็บอกรายละเอียดนะครับ ครบเลย นะครับ อันนี้กรณีอัตโนมัตินะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็ถ้าเราจะวัดอย่างอื่นเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วกดหนึ่งครั้งนะครับ ขาไหนก็ได้ ขาไหนก็ได้ครับ มันอัตโนมัติเอง กดหนึ่งครั้งครับ มันก็จะทำการ test ให้ใหม่นะครับ อ่า มันก็จะรู้แล้วนะครับ เป็น อาร์ ห้าสิบห้า นะครับ เค โอ ห้าสิบห้าจุดหกเก้า นะครับ ในที่นี้วัดได้ ห้าสิบห้าจุดหกเก้า จริงๆมันคือ ห้าสิบหก นะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นการวัด R นั่นเอง นะครับ ต่อมาเนี่ยเราจะลอง ก็คืออาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับ ไม่ไม่มากเกินไปนะครับ อ่า แล้วก็ test กับมิเตอร์นะครับ นี่ครับผม อันนี้มันได้ ห้าสิบห้าจุดหก เค นะครับ เรามาดูมิเตอร์กันนะครับ มิเตอร์ได้ น่าจะใกล้เคียงแล้วครับ ห้าสิบหกจุดสามสาม อ่า ก็อาจจะผิดเยอะอยู่ นะครับ นิดหน่อย อ่า ต่อมาก็ ก็เป็นการเข้าโหมดต่างๆนะครับ โหมดนะครับยกตัวอย่างเช่น เราหน้าจอนี้เรากดค้างไว้นะครับ มันจะเข้าโหมด อ่า นะครับสักครู่ เมื่อกี้ลองลองวัดคร่าวๆนะครับ อ่า โหมด selection นะครับ ใน selection มีอะไรบ้าง ก็มีเมนูแล้วก็หมุนนะครับ มี switch off นะครับ มี transistor มี frequency มี function gen นะครับ มี สิบ บิต พัน บิต มอส นะครับ คือส่งพันบิตมอสออกมา test ได้นะครับ แล้วก็มี R L นะครับ C D S หนึ่งแปด B สองศูนย์ ก็ test ได้นะครับ มี C correction ก็ test ได้เช่นเดียวกัน ไอ อาร์ decode decoder นะครับ ก็คือวัดสัญญาณ ไอ อาร์ จากรีโมทได้ด้วยนะครับ แล้ว encoder ดี เอส ที หนึ่งหนึ่ง ก็ได้เช่นกันนะครับ self test นะครับ เอาไว้ calibrate เครื่องนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็มีตั้งพื้นหลังนะครับ สีอะไร show Data ก็โชว์ข้อมูลทั้งหมดนะครับ มีฟอนต์สีอะไรนะครับ วัดโวลต์นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ Self Test Voltage Font Color Back Color Show Data Switch Off นี่ก็คือปิดนะครับ เดี๋ยวไล่เราเช็ค test เดี๋ยวเรามา test ที่ self test กันก่อนดีกว่า เรามา calibrate เครื่องกันก่อนนะครับ กด self test นะครับปุ๊บกดหนึ่งครั้ง มันจะบอกให้เราช็อตอุปกรณ์นะครับ เราก็ทำการช็อตเลยครับ สามขานะครับถึงกัน ก็คือขาที่หนึ่งกับขาที่สามนะครับช็อตกัน ขาหนึ่งขาที่สองนะครับ ขาหนึ่งขาสอง จากนั้นขาสองไปขาสามนะครับ นะครับ มันจะทำการ อ่า มันก็จะเช็คค่า R นะครับ อันนี้เราช็อตเรียบร้อยแล้ว R ของ probe นะครับ ช็อต probe ความต้านทานในสาย ความต้านทานของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ พอมันเช็คเรียบร้อยแล้ว มันก็บอกให้เอาเราเอาอุปกรณ์ตัวนี้ออกนะครับ isolate นะมันก็ทำการ calibrate ให้เรานะครับ อัตโนมัติ นะครับ เราก็รอมันนะครับ อ่า มันก็จะบอกให้เราเอา R เอา C นะครับ ที่ค่ามากกว่า ร้อย ไมโครนาโนฟารัดนะครับ ใส่เข้าไปที่ขาหนึ่งและสามนะครับ ทีนี้ผมไม่มี ผมก็ก็เอาที่ใกล้เคียง ไม่ใกล้มากนะครับ ก็ประมาณนี้ เก้าสิบเจ็ด นาโนฟารัดนะครับ ผมใช้ หนึ่งร้อย นาโนฟารัดใส่เข้าไป อ่า มันก็จะขึ้นมานะครับ ก็คือมันทำการ self test calibrate ให้เราเรียบร้อยละ อ่า test end นะครับ มันก็โชว์ว่า test end ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้เป็นการ self test นะครับ เป็นการ calibrate นะครับ อ่า ต่อมาก็มาดู voltage ก็คือวัดโวลต์จากข้างนอกนั่นเอง ก็คือวัดที่ขานี้นะครับ ทีนี้ไม่มีอุปกรณ์ลอง เดี๋ยวลองใช้มิเตอร์นะครับ ตั้ง ตั้งวัดไดโอดนะครับ แล้วลองใส่ไฟดูนะครับ ผมเอาไฟที่มาที่ใช้ในการวัดไดโอดนะครับ ของมิเตอร์นะครับ ใส่เข้าไปที่ช่องนี้ มันก็จะวัดให้เลยนะครับ ว่า หนึ่งจุดสี่เจ็ด โวลต์นะครับ อ่า ภาพอาจไม่ชัดมากนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม วัดโวลต์แล้วต่อมาเราก็มารู้ไหมนะครับ เมนูมันไม่ค่อยเข้าครับ ไม่ค่อยเข้า select มาแล้วครับ วัดโวลต์ต่อมาก็เป็น font color นะครับ font color ก็มี อาร์ จี บี นะครับ R เนี่ยจะปรับได้ สามสิบเอ็ด นะครับ G ปรับได้ หกสิบ กว่า แล้วก็ B นะครับ พอปรับแสงก็เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนสีแล้วครับ อันนี้คือฟอนต์นะครับ สีตัวของฟอนต์ ถ้าต้องการให้ save กดค้างนะครับ นะครับ ถ้าให้ save ก็กดค้าง ถ้ากดทีเดียวมันก็จะเปลี่ยนปรับค่าอื่นนะครับ นะครับผมแบบนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ นะฮะ ก็ดูนะครับ กดค้างมันจะกลับมาหน้าจอหลัก ต่อมาเป็น back back color ก็คือ ก็คือ เอ่อ background นั่นเองนะครับ สังเกตดูนะครับ background ก็จะเปลี่ยนสี เหมือนกันครับ อาร์ จี บี นะครับ ปรับเหมือนกันครับ สีของ background นั่นเอง กด back กลับมานะครับ กดค้างไว้จะกลับมา โชว์ Data ก็โชว์ค่านะครับ ที่เรา calibrate ไว้ โชว์รุ่นนะครับ แล้วก็โชว์ตัวอักษร โชว์การ plot plot รูปนะครับ ว่ามันเป็นยังไงยังไงอะไรประมาณนี้ครับผม ว่าสัญลักษณ์ของอุปกรณ์อะไรเป็นแบบไหนนะครับ มันก็โชว์ตัวหนังสือนะครับ ก็ไม่มีอะไร ต่อมาก็ switch off นี่ก็ปิดเครื่องนะครับ กดไปมันจะดับนะครับ ทรานซิสเตอร์ ก็กดทรานซิสเตอร์ปุ๊บ มันก็จะทำการเข้าโหมดทรานซิสเตอร์เลย จริงๆ ตรงนี้เราวัด auto อยู่แล้วนะครับ จริงๆ เราไม่ต้องเข้ามาโหมดตรงนี้ก็ได้นะครับ มาวัด auto ให้อยู่แล้วนะครับแบบนี้นะครับ มันก็โชว์บอกเลยว่าเป็นทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น นะครับ เอส เอฟ อี สามร้อยห้าสิบสอง นะครับ ไอ ซี สามสิบสอง มิลลิแอมป์ก็คือบอกหมดเลยนะครับ ขาหนึ่งที่เราต่อไว้คือขา C ขาสองคือ B ขาสามคือ E นะครับ ก็บอกไว้ละเอียดเลยนะครับ ทีนี้กลับไปโหมดใหม่นะครับ ก็ทรานซิสเตอร์ต่อมาเป็น frequency นะครับ ความถี่ ก็คือตัวเครื่องก็วัดความถี่ได้โดยเข้าที่ช่องนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้ไม่มีฟังก์ชัน gen อยู่นะครับ ก็กลับไป ต่อมาก็ฟังก์ชัน generator ตัวมันเองก็เป็นฟังก์ชัน generator ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวก็ลองเอา scope มาวัดดูนะครับ adapter adapter อ่าเราก็จะระวังวัดดูนะครับนะครับ เดี๋ยวจะลองวัด scope ดูนะครับ อันนี้ scope จิ๋วครับ ก็ได้จากจีนมานะครับ มันเป็นโหมดฟังก์ชัน gen ได้ เราก็เลื่อนปรับความถี่ที่ต้องการได้เลยนะครับ นะครับผม อันนี้สองร้อยห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยว auto ให้ดูนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ค่าที่อ่านได้จาก scope ก็ สองร้อยห้าสิบ เฮิร์ตซ์เช่นเดียวกัน นะครับ พอเราลองเปลี่ยนดูนะครับ อันนี้ สี่ร้อยสามสิบเก้า นะครับ มันก็เปลี่ยนตามนะครับ อันนี้เป็น สี่ร้อยสี่สิบสาม นะครับ ค่าฟังก์ชัน gen ที่ออกมาค่อนข้างโอเคเลย อันนี้เป็น หนึ่ง เค นะครับ อ่า ครับผม นะครับ หนึ่ง เค นะครับ อันนี้ หนึ่ง เค ไฟที่ออกมานี้เป็น ดี ซี นะครับ อ่า หนึ่ง เค นะครับ ต่อมาก็ สองร้อยห้าสิบ นะครับ สองจุดห้า เค อันนี้ ห้า เค นะครับ ดูที่ scope นะครับ scope ก็เปลี่ยนไปนะฮะ ก็คือ ก็คือฟังก์ชัน gen มันก็โอเคระดับหนึ่งนะครับ อ่า เดี๋ยวกลับมาดูต่อไปเลยนะครับ เมนูต่อไปก็เป็น สิบ บิต พันวิตมอสนะครับ อ่า เดี๋ยวมาพันวิตมอสกันต่อนะครับ นะครับผม พอวิตมอสนี้ก็หมุน หมุนตัว volume นี้เพื่อเปลี่ยนความวิตมอสได้เลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวปรับให้มันดูง่ายขึ้นนี้นะครับ อ่า ให้มันดูง่ายหน่อยนะครับ โอเค อ่า นะครับ สังเกตดูนะครับ พอเราเลื่อน พอเราเลื่อนปรับ ปรับค่านะครับ ปรับค่า ของ ของ duty cycle นะครับ อ่า สังเกตดู สังเกตดูกราฟนะครับ ครับผม เราก็ปรับค่านะครับ ก็คือตัวเครื่องมันสามารถ gen ความวิดมอสออกมาได้เหมือนกันนะครับ เอาไว้ test พวก drive มอเตอร์นะครับ drive มอเตอร์ หน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เอาไว้ให้เรา test drive มอเตอร์ได้เลยนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเค ต่อไปเมนูต่อไปนะครับ ความวิดมอส สนุกดี ต่อมาก็เป็นค่า อี เอส อาร์ ของ C นะครับ ค่า อี เอส อาร์ นะครับ ก็ลองวัดดู ปึ๊บ อ่า มันโชว์เลยนะครับ C ยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ไมโครฟารัดนะครับ มีค่า อี เอส อาร์ เท่ากับ จุดหนึ่งเจ็ด โอห์มนะครับ อ่า ก็โอเคใช้ง่ายครับ ต่อไปก็เป็น ค่าของตัวต้านทานหรือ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 ขดลวดนะครับขดลวดอันนี้ผมลองเอาสายไฟมาม้วนๆดู นะครับ อ่ามันก็บอก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอห์มวันนี้ ครับบางทีมันอาจจะบอกเป็นเฮนรี่นะครับถ้าเรามีขดลวดที่ที่อันนี้มากกว่านี้นะครับ มันตอนนี้มันวัดไม่ได้อะฮะ ที่ขดลวดเฮนรี่เยอะกว่านี้นะครับ นะครับ อ่ะต่อมา ก็เป็น capacitor นะครับก็จริงๆเราไม่ต้องเข้าเมนูก็ได้ครับมัน auto อยู่แล้ว อันนี้ก็ ศูนย์จุด หนึ่ง ไมโครฟารัดนะครับ อ่าก็คือหนึ่งร้อยนาโนนั่นเองนะครับ อันนี้ค่า ของตัวเก็บประจุนะครับ ต่อมาก็ ดี เอส หนึ่งแปด บี สองศูนย์ นะครับวัดอุณหภูมิได้ด้วยเช่นกัน ในการ test อุปกรณ์นะครับของตัว ดี เอส ที ตัวนี้นะครับ ขานะครับ ขาหนึ่งเป็นกาวนะครับก็คือมันจะบอกไว้นะครับ ขาหนึ่งเป็นกาว ขาสองเป็นไฟ ขาสองเป็นสัญญาณนะครับ ขาสามเป็นไฟ แล้วก็ต่อตามขามันเลย นะครับแบบนี้นะครับ นะฮะ ตอนนี้อุณหภูมินะครับสามสิบสามองศานะครับค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวก็คือตัวนี้นั่นเองมันสามารถวัด ดี เอส หนึ่งแปด บี สองศูนย์ ได้ด้วยนะครับ เทม สามสิบสามจุดห้า นะครับ นะครับมี มีรายละเอียดต่างๆบอกครบเลยนะครับ ถ้าเราไม่วัดมันจะขึ้น no unknown no แปลว่าไม่ unknown ไม่รู้จักหรือ damage ก็คือพังนะครับ ต่อไป C microfarad correction นะครับ ก็คือค่า C นั่นเอง นะครับอันนี้ค่า ไอ้ค่า C อันนี้ correction นี้ผมก็ไม่รู้นะครับ โอเคข้ามไปแล้วกัน ไปเทสอะไรไม่รู้นะฮะ ต่อไปก็ ไอ อาร์ decoder อันนี้ก็น่าจะเข้าเข้าขานี้นะครับเข้าขานี้ ครับแต่ผมไม่มีอุปกรณ์ละ ดี เอส ที ก็หมดแล้วครับ Self Test Voltage ไม่มีให้ให้เทสละหมดละ นะครับทีนี้เดี๋ยวลอง shutdown นะครับ Switch off Switch off นะครับมันก็ดับไปโอเคก็มีแค่นี้นะครับทีนี้อยากวัดอะไรเราก็ใส่ไว้เลยแต่มันก็จะวัดให้อัตโนมัติ แบบนี้นะครับปึ๊บเปิดขึ้นมา วัดแล้ว นะครับ อันนี้บางทีมันมันน่าน่าจะค่าโอห์มน้อยไปนะครับ บางทีมันก็เห็นเป็นขดลวด บางทีก็เห็นเป็น เป็น R ครับ เพราะว่าผมเอาไอตัวสายนะครับ มาม้วนเล่นนะครับ แบบนี้ บางทีมันก็ได้เป็นขดลวด บางทีมันก็ได้เป็น R นะครับ อันนี้มันน่าจะแล้ว แล้วแต่นะฮะ ลองดูนะครับ ปึ๊บ ไม่ได้นะครับ วัดไม่ได้ อ๋อ วัด วัดเฮนรี่ไม่ได้นะครับ ต้องเอาขดลวดที่น่าจะที่ความต้านทานเยอะๆนะครับ มาวัด วัดค่า R นะครับ ค่า R ปึ๊บ ขาไม่ถึงนะครับ สักครู่ วับวับ อ่า อันนี้เป็นการวัดค่า R นะครับ ได้ เก้าร้อยเก้าสิบแปด โอห์ม จุดหก โอห์มนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง เค นั่นเอง เมื่อกี้เดี๋ยวเอาตัวเมื่อกี้หลังคาลิเบตไปนะครับ ลองเสียบดู วับ ออโต้ให้เองเลย ห้าสิบห้าจุดเจ็ดจุดแปด นะครับ ก็ถือว่าคุ้มครับ ราคาไม่แพงมาก ราคาโอเคเลยครับ คุ้มระดับหนึ่ง สิบสี่ ดอลลาร์นะครับ รวมเคสอะคริลิกด้วยนะครับ รวมเคสอะคริลิกก็ถือว่าคุ้ม สิบสี่ ดอลลาร์ก็ประมาณ สามสี่ สี่ห้าร้อยนะครับ ในวัดทรานซิสเตอร์ก็มีรายละเอียดเยอะหน่อย นะครับ วัด C ก็ประมาณนี้นะครับ สิบ ไมโครฟารัด is R จุดแปดสอง โอห์มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรแล้ว หมดของเล่น นะครับ ก็ประมาณนี้ก็โดยรวมก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ ก็คือสะดวกนะครับ ไม่ ไม่ พอใช้ได้นะครับ อาจจะเทียบเท่ามิเตอร์ดีๆไม่ได้ แต่ก็โอเคเลยทีเดียว นะครับ ใช้ง่าย ปึ๊บปึ๊บ สวิตช์ออฟปึ๊บอ่าโอเค ก็โดยรวมก็นะครับ ถือว่าดีระดับระดับหนึ่งนะครับ หรือว่าดีเลยทีเดียวก็ได้นะฮะ สำหรับสำหรับ maker นะครับ มือใหม่ที่ที่ไม่มีเครื่องมือก็คือมาซื้อพวก ดี ไอ วาย พวกเนี้ย มันก็จะพอใช้ได้นะครับ แต่ถ้าถ้าไม่อยากให้มันยากยุ่งยากเกินไปก็ซื้อของที่มันใช้ดีๆไปเลยนะครับ อันนี้มันเอาไว้แบบต่อเล่นนะครับ สนุกสนาน ได้ความรู้ไป โอเคครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับผม